เรื่องลับมาก
No. Censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ดสี่ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
Censor.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่รับไม่คุยค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เสรีครับ ขอต้อนรับนะฮะท่านผู้ชมที่ติดตามผ่านทาง YouTube Facebook แล้วก็แอปพลิเคชัน TopNews ด้วย วันนี้เรื่องลับที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือกรณีสืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่เรา ถ่ายทอดภาพสัญญาณให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณศรีสุวรรณเมื่อวานนี้ กรณีที่ไปร้องที่ยังกองปราบกรณีเดี่ยว สิบสาม ของคุณโน้ตอุดมเนี่ยนะครับก็มีชายปริศนาเนี่ยเข้าไปทำร้ายร่างกายไปชกต่อย แล้วคุณศรีสุวรรณก็ตั้งรับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะสวนกลับนะครับ ถ้าดูจากภาพที่ออกมาแล้ว คราวนี้พอในโลกออนไลน์ก็ไปขุดนะฮะโอ้โหไปเห็นตั้งแต่การไลฟ์สด เตรียมการวางแผนเสร็จแล้วก็ไปถ่ายทอดสดขณะที่ชกต่อยทำร้ายร่างกายเขา จากนั้นกลับมาครับบางคนก็ถามว่ากลับมาถึงที่บ้านได้ยังไงทำไมไม่รวบตัวอยู่ไปเลยล่ะตรงนั้นน่ะ อ่ากลางบัญชีอีก เปิดรับบริจาค เปิดสายโฟน อ่า
เรื่องนี้ต้องพูดกันหลายประเด็นไล่เรียงไปเลยนะ
ครับ
ประเด็นแรกก็คือคนที่ไปทำร้ายคุณศรีสุวรรณ คุณเรียกฝ่ายคุณว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไม่ใช่หรอคะ
อืม
เมื่อเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทำไมคุณไม่สามารถรับความคิดต่างได้
ครับ
ข้อที่สอง การต่อยครั้งนี้ไม่ใช่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบในการทะเลาะวิวาท แต่คุณเตรียมการไปใช่ไหม มีคนเป็นแนวร่วมเอากล้องไปมีขาตั้งกล้องเพื่อเตรียมทำคอนเทนต์ด้วย
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ต่อไปเมื่อคุณทำเสร็จเรียบร้อยคุณพูดด้วยความภาคภูมิใจปานประหนึ่งว่าคุณเป็นวีรบุรุษ
อืม
ภูมิใจมากกับการได้กระทำสิ่งเหล่านั้น
สะใจครับได้ทำตามที่เคยสัญญาเอาไว้
ถูกต้องแล้วก็ได้บอกเลยว่าเขาเตรียมการที่จะมาเพราะเขาไม่พอใจที่คุณศรีเนี่ยร้องไปทุกเรื่อง แต่อย่าลืมนะคนบางคนเข้าใจผิดคิดว่าเขาไปร้องเรื่องการที่โน้ตเนี่ยแซะลุงตู่เปล่านะเขาไปร้องในกรณีที่
อืมใช่
ในการพูดของโน้ตนั้นบอกว่าขอบคุณม็อบที่ทำหน้าที่แทนเรา
อืมเรื่องม็อบ อ่า
เพราะฉะนั้นต้องถามว่าเราคือใคร
ครับ
สองหน้าที่ที่ทำแทนนั้นคืออะไร
อืม
อย่าลืมนะมีการใช้อาวุธตกลงใช้อาวุธแทนเราเหรอ
อืม นั่นน่ะสิครับ
และในขณะเดียวกันนั้นมีการทำอะไรที่เป็นการล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยอันนั้นทำหน้าที่แทนด้วยหรือเปล่าอันนี้คือคนแรก ต่อมาคนที่สองที่ต้องพูดถึง ก็คือ เหล่าบรรดาคนที่โอนเงินให้แล้วก็อวย
อืม
ไหนคุณบอกว่าคุณไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงทุกรูปแบบ
ครับ
แล้วคุณโอนเงินให้เขาทำไม แสดงว่าคุณเห็นด้วยใช่ไหม แสดงว่าคุณสนับสนุนใช่ไหมกับความรุนแรงต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ บางคนถึงอาจบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นการจ้างวานหรือเปล่าก็บอกว่าจ่ายทีหลัง
อืม ก็ถือเป็นการจ้างวาน
ต่อไปนี้ถ้าเกิด ต่อไปนี้ถ้าเกิดต๊อบจะใช้ให้ใครไปทำอะไรเนี่ยอย่าไปจ่ายเงินก่อนนะจ่ายทีหลังนะอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะ
ในกฎหมายเขียนไว้ ครับจ่ายทีหลัง อา
ทีนี้ต่อไปมีคนเขาถามว่า แล้วตำรวจอย่างเมื่อกี้ที่ต๊อบพูดไปทำไมไม่รวบตัวไว้สืบสวนสอบสวนปล่อยให้กลับบ้านได้อย่างไร
อืม
จะมาบอกว่าไม่มีคนฟ้องไม่ได้นะ
ครับ
อันนี้คือความผิดซึ่งหน้า
ซึ่งหน้าอา นั่นน่ะสิ
ไม่ต้องรอให้ใครฟ้อง
ผมก็แปลกใจมาก โอ้ ทำไมยังมีหน้ามาให้สัมภาษณ์สื่อด้วยนะ
ใช่
ภูมิใจสะใจได้ทำแล้ว เออ
สังคมมันวิปลาสไปแล้วทีนี้ที่รุนแรงที่สุดที่พี่ไม่พอใจมากที่สุด ก็คือเรื่องสื่อ
อื้อฮือ
นะคะ มีสื่อหลายรายเลยทีเดียวที่ทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นพูดคำว่า ก็เราสะดวกของเราแบบนี้
อืม
แปลว่าสะดวกที่จะใช้ความรุนแรงกับคนที่คิดต่างกระนั้นหรือ บางคนเนี่ยพาดหัว ชมอ่ะ
อืม
ชมคนที่ทำสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็สะใจที่ศรีสุวรรณโดนนะครับ แต่ที่ร้ายที่สุดก็คือการที่มีการทำโพลให้คนโหวตว่า
อืม
เห็นใจหรือว่าสมควรแล้ว
โอ้โฮ นี่มันเป็นการเสี้ยมให้เกิดความรุนแรงนะ
ถูกต้องต๊อบ อย่าลืมนะ ไม่ว่าฝ่ายใดก็ตามคุณเป็นสื่อคุณไม่ควรจะพูดว่าเขาสมควรถูกทำร้าย
ครับ
ต๊อบรายการเราคงจะไม่มีการพูดบอกดีคนนี้พูดไม่ดีตบมันสะใจดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่
อืม อืม อืมใช่
ของอย่างนี้เราพูดกันในโต๊ะอาหารได้นะแต่ถ้าเราเป็นสื่อเราไม่ควรจะทำแบบนี้
อืม
เพราะไม่ว่าใครก็ตามไม่ควรจะถูกทำร้ายนะคะการที่คุณเป็นสื่อและคุณถามว่าสมควรแล้วเนี่ยคุณยังคิดว่าตัวเองคุณเป็นสื่อได้อีกหรือ
อืม อืม
แล้วก็ปรากฏว่า คนลงคะแนนเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ของช่องนั้น
อา
แสดงว่าคนทำข่าวและคนดูเนี่ยศีลเสมอกัน
ครับ
นะคะ พี่ทำหน้าที่เป็นประธานปฏิรูปสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ถ้าใครบอกว่าไม่เห็นมีการปฏิรูปอะไรเกิดขึ้นเลยพี่จะย้อนถามว่าแล้วคุณดูรายการแบบไหน
อืม
คุณดูรายการแบบไหนเพราะพี่เห็นหลายๆคนชอบช่องนี้เหลือเกินชอบช่องนั้นเหลือเกินก็ในเมื่อคุณไปสนับสนุนช่องที่ไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรมไม่มีจรรยาบรรณแล้วคุณมาบอกว่าสื่อไม่เอาไหนก็คุณเองนั่นแหละ
ก็ชอบดูแบบนั้นเขาก็เลยเสนอแบบนั้น
ถูกต้อง ต้องไปดูสิ ว่าคนอ่านข่าวที่เรตติ้งสูงอ่ะเป็นใคร
อืม อา
มันก็คือคนที่เรากำลังตำหนิอยู่ตอนนี้แหละใช่ไหมครับบางคนใส่กำไลที่ข้อเท้าอยู่ด้วยซ้ำแต่ก็ปรากฏมีคนดูเยอะมาก
อือฮึ ครับ
แล้วบางคนนั้นชอบเอาคนมาทะเลาะกันแล้วก็ชอบทำอะไรที่ขนาด ตอบจำได้ไหมผู้สื่อข่าวเขาคนหนึ่งทนไม่ได้ต้องลาออกอ่ะ
จำได้จำได้
เพราะเขาใช้ไปนั่งเขาใช้ให้ไปยืนเฝ้าหน้าบ้านพยายามจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการรบกวนความเป็นส่วนตัวเขาทำงานต่อไปไม่ได้เขาลาออกเลยอ่ะ
ทั้งที่ในรายการนั้นก็ไม่ได้สามารถจะเคลียร์ปัญหาใดๆได้แต่เพียงแค่เอามาตีแผ่ให้สังคมนั้นตัดสินว่าเห็นเข้าข้างฝั่งไหน
ถูกต้อง แต่คุณก็นั่งเฝ้าอยู่งั้นอ่ะ เออ
เออ
แต่คนก็ดูรายการอย่างนี้ไง
โอ้โหมันก็จริงนะเดี๋ยวพูดเห็นภาพเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอกได้เลยนะ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ใครมาด่าบอกว่าปฏิรูปสื่อเมนทำได้พี่จะถามแล้วคุณดูรายการอะไรบ้างไหนลองบอกมันสิคุณดูข่าวช่องไหน
ครับครับ
ถ้าบางทีพี่ไปโรงพยาบาลนะคะพี่ก็เห็นบางโรงพยาบาลเปิดแช่ช่องนั้นน่ะตั้งแต่เช้า
อืมอืม
บางทีไปต่างจังหวัดแวะกินอาหารนะครับ ในในร้านข้างทางต่างจังหวัดก็เจอเปิดช่องนั้นน่ะ
ครับ อืม
อย่างนี้เป็นต้นก็ในเมื่อรสนิยมของคนดูเป็นอย่างนี้
อืม
จะให้คนทำสื่อเขาทำยังไง คือสื่อที่มีจริยธรรมเขาก็พร้อมจะฝืนกับการที่ไม่ได้เรตติ้งสูง แต่สำหรับบางรายที่เขาไม่มีจริยธรรมในเมื่อเขารู้ว่าคนดูนิยมแบบนี้เขาก็ทำพอเรตติ้งเขาสูงโฆษณาเขาเข้า
อืม ผมมองไปมากกว่าเรื่องของการสื่อแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเนี่ยใครๆก็เห็นไหมแฝงตัวเป็นนักข่าวใครๆก็ทำไลฟ์สดได้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะทำร้ายร่างกายปุ๊บโอ้โหมันเจ๋งว่ะมันสะใจว่ะ
อ่าฮะ นั่นแหละพี่ถึงได้ใช้
ต่อไปสังคมเป็นยังไง
สังคมวิปริตวิปลาสนะครับ
อ่า
ก็คือสังคมแปลกประหลาดแล้วสังคมนั้นเติบโตในทางเสื่อม
ครับ
คือจะใช้ว่าเติบโตไม่ได้ต้องบอกว่า เดินสู่ความเสื่อมมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อย่าลืมนะว่าสื่อเนี่ยเป็นครูของสังคมไม่ว่าคนทำสื่อจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจตอนที่เราทำอยู่เนี่ยเราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามคนเขาเรียนรู้จากความคิดเห็นของเราเขาเรียนรู้เนื้อหาจากของเราเพราะฉะนั้นสื่อเป็นครู
อืม
แล้วคุณไม่คิดจะเป็นครูที่ดีในการที่จะนำทางที่ถูกต้องให้กับเยาวชนหรือว่าให้กับคนที่เขานั่งดูคุณหรอกเหรอคุณจะทำอะไรตามใจตัวคุณเองเพียงเพื่อต้องการเรตติ้งสูงๆต้องการโฆษณาราคาแพงๆให้เข้ามาเยอะๆแค่นั้นเหรอ
อืม
ถ้าเป็นเช่นนั้นนะคุณอย่าไปเป็นสื่อเลยครับ
ต้องถูกต้อง
สื่อต้องมีสำนึกความรับผิดชอบของการเป็นครูของสังคมค่ะ
ครับโอ้โหเยี่ยมมากเลยครับนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อกับกรณีที่เกิดขึ้นแม้แต่สสบางคนเห็นแล้วก็ที่อาจารย์พูดถึงในครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับหยิบสสคนนั้นน่ะลากเอามาตบกลางสี่แยกเลยจริงๆนะฮะพักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
เอาละครับกลับสู่เข้าช่วงที่สองของเรื่องลับมากนะครับก็นิดนึงนะฮะก่อนที่จะไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือผมอยากจะถามอาจารย์ว่าการวางแผนทำร้ายร่างกายเนี่ย และเขา เขาเปิดขอรับบริจาคอันนี้เรียกว่าอะไรเดี๋ยวมีช้อยให้ด้วยนะครับกอไก่ อาญา ขอไข่ขอทาน คอควายจ้างวานเอาแค่นี้พอฮะ
มีคำว่าถูกทุกข้อไหม
คือคือถ้าจะบอกว่าเรียกว่าอะไรเนี่ยไม่ทราบได้แต่อยากให้เรียกสรรพากรเนี่ยมาหา
แต่ในขณะเดียวกันต๊อบพี่ว่าสิ่งที่เราต้องพูดถึงเรื่องสื่อนะ
ครับ
อย่างกรณีที่เขารายงานข่าวเหมือนภาคมวยเนี่ยอันนี้พี่ว่า
อ่าเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมไปย้อนดูได้เลย
ต้องใช้ว่าทุเรศพี่ขอใช้คำนี้เลยนะทุเรศมากไม่ควรจะทำ
อืม
นั่นเป็นการกระทำที่เลวร้ายแต่คุณภาคสนุกสนานเหมือนกับคุณกำลังดูมวยนะ
เหมือนภาพมวยงานวัดเลยนะนี่เขาก็บรรยายอย่างนี้เลยนะลักษณะ
แล้วคนที่เป็นนักข่าวกีฬาแล้วก็บอกว่ารองเท้าเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรนะน่าจะขายดี
อ่า
คุณสนับสนุนการที่จะเอาตีนไปพาดคอคนเหรอ
เฮ้ยโอ
อ่าถูก้ไหม
จริง
อ่าแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย อีกคนหนึ่งเนี่ย บอกว่าไอ้พวกดาราไม่ใช่อีกคนหลายคนเลย
อืม
เมื่อตอนที่ตำรวจเอาน้ำไปฉีดเหล่าบรรดาผู้ชุมนุมเป็นการควบคุมฝูงชนเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ซึ่งประกาศก่อนแล้วเนี่ยนะคะว่าอย่าไปเข้าไปตรงนั้นแล้วเขาก็ฉีดน้ำโอ้ยคุณออกมาคอเอากันรุนแรงว่าขอต่อต้านการรุนแรงทุกรูปแบบ
อืม call out ใช่
และอันนี้ล่ะ ปากไม่ว่างเหรอ
อืม อืม
ทำอะไรอยู่
<laughs>
ฮะ ทำไมถึงไม่คอเอาออกมา
ก็ดูสิว่าเป็นพวกใคร
คือต๊อบ
ลองเป็นฝั่งเขาสิ
คนเรานะถ้าจะแสดงจุดยืนอะไรและอยากให้คนเขาเชื่อถือนะ
อืม
หนึ่งต๊อบต้องคงเส้นคงวา
ครับ
ถ้าต๊อบแกว่งไปแกว่งมาไม่มีใครเชื่อถือ
ครับ
นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเมื่อต๊อบแกว่งไปแกว่งมาแล้วคนเขาจะรู้เลยว่าต๊อบมีอคติกับอะไรบ้าง
อืม
เรื่องนี้คุณทำไมชมเรื่องนี้ทำไมคุณด่ามันจะสะท้อนอคติ และรุนแรงที่สุดต๊อบระวังให้ดีนะคนที่ปากจัดเขามีนะเขาจะบอกว่าอะไรตอแหล
อืม ครับ อืม ก็นี่ไงผมไปอ่านในเว็บไซต์ข่าวของประชาไทยเนี่ยนายคนนี้เนี่ยคนที่ก่อเหตุเนี่ยเมื่อสมัยนู้นนะฮะวันก่อนเอางี้แล้วกันครับเขาพูดคำว่าประชาธิปไตยคือต้องให้เกียรติความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันเนี่ยตาลุงคนนั้นแหละพูดนะฮะคำว่าประชาธิปไตยมันต้องยอมรับความเห็นต่างกันเราต้องเจรจาพูดคุยกันนั่นวันก่อน
และที่เขาทำนี่มันใช่ไหม มันใช่ไหมให้เกียรติกันไหมเคารพกันไหม
นี่เขาถือไมค์พูดในที่ชุมนุมณ
พูดจาไหม อ๋อ
วันนั้นนะนะเนี่ย
คือพี่มีความรู้สึกว่าดาราบางคนไม่รู้สึกละอายบ้างเลยเหรอ
ครับ
ที่คุณพูดอะไรในวันนั้นแค่ฉีดน้ำคุณบอกต่อต้านความรุนแรงทุกรูปแบบ
อืม อ่า
แต่รอบนี้เขาต่อยกันเอาตีนพาดคอกันขนาดนั้นน่ะ
อ่า
ไม่เห็นพูดอะไรเลย ปากไม่ว่างใช่ไหม
โอ้โหนี่มันสังคมเกิดอะไรขึ้นไหนจะเรื่องสื่อนะตั้งแต่กราดยิงโคราช
วิปริตวิปราชค่ะ
ทำไมไม่มีองค์กรออกมาต่อต้าน
โอนเงินให้กับคนทำชั่วแปลว่าอะไรคะ
เออโอ้
ไม่รู้ใครชั่วกับกัน
ครับอ่ะกลับมาอีกทีหนึ่งเรื่องนะครับท่านผู้ชมครับกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะกับการที่พรรคการเมืองอย่าง ทางเพื่อไทยเขาจะขอให้กกตเนี่ยยุบพรรคภูมิใจไทย
อือหือ
เรื่องนี้ปรากฏว่าไม่รู้ว่าเป็นนโยบายลวงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องมาย้อนเกร็ดกันดูนะครับซึ่งพรรคพรรคหนึ่งที่เป็นฝ่ายค้านก็คือก้าวไกลก้าวไกลเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนะฮะที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะไปยื่นยุบภูมิใจไทยในปมของเสรีกัญชาเพราะเขาให้เหตุผลว่า การยื่นยุบพรรคการเมืองเนี่ยเป็นเครื่องมือของฝ่ายอำนาจนิยมที่สกัดกั้นพรรคการเมือง อาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงครับ
ถ้าคุณไม่ทำผิดเนี่ยเขาจะยุบคุณได้ไหม
นั่นน่ะสิ
ตอบตอบรู้ไหมว่าพรรคการเมืองบ้านเรามีจำนวนเท่าไหร่
อืม
ไม่ได้มีน้อยๆนะ
ครับโอ้จำนับไม่ได้หรอกประมาณเป็นสิบสิบ
<coughs> แล้วที่ผ่านมาในปีหกสองถูกยุบไปแค่พรรคเดียว
ครับ
ถ้าคุณไม่ทำผิดใครจะยุบคุณได้
อืมอืม
การทำผิดต้องชัดเจนนะคุณถึงจะถูกยุบ เพราะฉะนั้นอย่าไปบอกว่าเป็นเครื่องมือของฝ่ายมีอำนาจหรืออะไรต่างๆใครเป็นคนตัดสินคะ
ครับ อืม
ไม่ใช่รัฐบาลนะคะศาลนะและศาลเป็นตุลาการนะศาลไม่ใช่ฝ่ายบริหาร
อืม อ่า อ่า แล้วทำไมนักการเมืองบางคนถึงออกมาพูดเรื่อง ใหญ่พูดชื่อเลยนะอาจารย์ ถ้าพูดถึงคนนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะแบบ เฮ้ย <laughs> เขาบอกว่า เอ่อ จริงๆแล้วพรรค อ่า ควรจะไปพูดถึงเรื่องของการยุบศาลมากกว่า นี่นะ ยุบศาล ศาลลูกรังเนี่ย เฮงซวย นี่
คือเขาไปร้อศาลที่เมื่อตอนเขามีการยื่นในการจะของงบประมาณแล้วก็ปรากฏมีตุลาการคนหนึ่งเขาพูดบอกว่า ไปทำถนนเนี่ยที่มันเป็นลูกรังให้หายเป็นลูกรังก่อนดีไหมแล้วค่อยไปทำไอ้สิ่งที่เขากำลังจะเอาเงินไปนั่นแหละ
อ่า ครับ
เขาก็เลยล้อเป็นศาลลูกรังนะเป็นการด้อยค่า
อืม เล่นแรงไปไหมเนี่ย
ตุลาการ แรงมากค่ะและการกล่าวหาว่าเป็นเครื่องมือในการทำลายพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามบอกแล้วไม่จริงเพราะไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล
อืม
ไม่เกี่ยวศาลเป็นคนตัดสินแล้วจริงๆแล้วตอบถ้าเราติดตามมาถามว่าศาลตัดสินตามใจรัฐบาลทุกครั้งเหรอ
ครับ
หลายครั้งนี่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับรัฐบาลเลยนะ
อืม
แล้วก็พวกเขาเองเนี่ยเวลาที่เขาโดนร้องเรียนไปเนี่ยยกฟ้องมีไหมก็มีแล้วทำไมคุณไม่พูดตรงนี้
อืม อืม
ถึงบอกว่าตัวเขาเองโดนยุบนะตัวเขาเองโดนยุบก็เลยเจ็บปวดมาครั้งนี้
อืม
แต่สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้ต๊อบต้องไปดูนะ เขาเริ่มออกมาแล้วนะว่าเป็นเพียงแค่ความคิด ยังไม่ได้คิดจะทำอะไรอย่างแท้จริงต้องต้องปรึกษาหารือกันในข้อกฎหมายก่อน
เอ้ย ตกลงพรรคนั้นเนี่ย อ่ะ พรรคนี้เขาคิดแบบนี้ แต่อีกพรรคพรรคหนึ่งนี่เขาคิดยังไงกันแน่
ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่บอกว่าอะไรรู้ไหม ระวังขว้างงูไม่พ้นคอ
ไม่พ้นคอ
เพราะว่าถ้าคุณคิดจะเล่นงานภูมิใจไทยด้วยเรื่องการยุบพรรค ไม่กลัวภูมิใจไทยเขาเอาคืนหรอคะ
อ่า
และถ้าเกิดเขาเอาคืนเนี่ยระวังนะคะ หลักฐานใครจะชัดกว่ากัน
อย่าลืมนะ งูเห่าของคุณเนี่ย ก็มาอยู่ภูมิใจไทยตั้งกี่ กี่ตัวแล้ว
เขาสามารถจะเล่าให้ฟังได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้บอกการแสดงความคิดเห็น
ครับ เออ อ่า
แนะนำกับการครอบครอบงำเนี่ยนะมันอาจจะต้องมีการตีความกันสักหน่อยนะคะ
ถ้าโดนยุบสองพรรคนี่ทำไงดีเนี่ย
อุ้ยพี่ว่าภูมิใจไทยก็ไม่โดนยุบหรอกคุณเอามาตราเก้าสิบสองไปเล่นงานเขาว่ามีทางได้หรอ
อ่ะ แล้วถ้าเป็นยุบพรรคฝ่ายค้านแทนน่ะทำไง
อันนี้ก็ไม่รู้ <laughs>
อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันก่อนครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าแล้วกันครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ดสี่ชนิดคอดี้เชนส์ดรเสรีการันตี
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องลับมากครับเบรกนี้เราคุยกันกรณีของผู้กองธรรมนัสที่จะเข้าทางพรรคเพื่อไทยกันหน่อยคุณหมอชลน่านตอบว่าไม่รู้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยจะมาอยู่ในพรรคนะครับแล้วก็มีคนเขาทักท้วงแบบนี้บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกตัวแรงเรื่องของนโยบายต่อต้านยาเสพติดใช่ไหมครับแต่กลับเอาผู้กองธรรมนัสนะ ผมบอกงี้นะแต่กลับเอาผู้กองธรรมนัสมาร่วมงานในพรรคเขาถามว่ามันมันไม่ย้อนแย้งหรือ
ไม่ย้อนแย้งเพราะว่าคุณธรรมนัสเนี่ยเขาเคลียร์ตัวเขาเองแล้ว
อืม
ถ้าเกิดยังไม่เคลียร์สิมันถึงจะย้อนแย้งว่าต่อต้านยาเสพติด
ครับ
แล้วก็ไปรับคนที่มีคดียาเสพติดแต่กรณีนี้ต้องบอกได้เลยว่า
อืม ครับ
เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณธรรมนัสแต่คุณธรรมนัสเขาก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เอามานั่งล้อก็อยู่ทุกวันนี้ไง
อืม อืม <laughs> อืมอ่า
นะ ว่ามันเป็นแป้งนะก็ล้อเขาอยู่
เคลียร์แล้วนะเพราะฉะนั้นทางเพื่อไทยก็ต้องชี้แจงแบบนี้นะผู้กองธรรมนัสตอนนั้นเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหาว่าย้อนแย้งถ้าจะย้อนแย้งไปย้อนแย้งเรื่องนั้นดีกว่า
อ่า
เรื่องที่บอกว่าจะปราบปรามยาเสพติดน่ะ
ยาเสพติด
แล้วก็ปรากฏมีใครบางคนน่ะ
อันนี้ต้องบอกคนในพรรคเพื่อไทยแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าคนในพรรคบางคนเขายังเขาเสียงยังไม่ตรงกันเลย
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อย่าไปว่าเรื่องการรับคุณธรรมนัสเข้าไปเลยเพราะคุณธรรมนัสเขาเคลียร์แล้วถ้าจะว่าก็คือว่าภายในอ่ะ
อ่า อ่า
ชัดเจนแล้วยัง
อันนี้ฝากบอกไปถึงคนของเขานะแต่ส่วนคนของเราก็รู้กันอยู่นะครับ
ภาษาฝรั่งจะบอกว่า put your own house in order บ้านคุณให้เป็นระเบียบก่อนเถอะ
ครับ ใช่ใช่แต่จากที่ข่าวเนี่ยเผยแพร่ออกมาว่าลูกพรรคเศรษฐกิจไทยคือพรรคเก่าที่คุณธรรมนัสอยู่เนี่ยนะครับจะไป ซบทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยแต่ตอนนี้ผู้กองธรรมนัสก็ออกมายืนยันแล้วออกมาโต้ทันควันว่ามันไม่จริง พรรคเศรษฐกิจไทยพรรคเศรษฐกิจไทยแต่ละคนก็ยังเดินหน้าต่อไปไม่มีการยุบพรรคแต่อย่างใดเชื่อไม่เชื่อ
พี่ว่าข่าวมันเกิดขึ้นจากการอนุมานที่เขามีการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคไงจำได้ไหม
ครับ
แต่ทีนี้ตอนเวลานี้นะ โอเคตอนนี้ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะแต่กว่าจะถึงวันเลือกตั้ง
ครับ
ถ้าเราทำข่าวนะตอบต้องทำด้วยความระมัดระวังเราต้องพูดว่าอะไรรู้ไหมข่าวตอนนี้ปรากฏว่า
อืม อืม
แปลว่าตอนนี้
ตอนนี้
แต่ตอนหลังจะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบต๊อบเคยดูฟุตบอลไหมคะ
อืม ครับดูสิฮะ
อีกหนึ่งนาทีสามารถพลิกได้ไหมคะ
ได้ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันค่ะ
เออ
จนกระทั่งถึงวันสุดท้าย ที่จะ ย้ายพรรคได้ เราถึงจะรู้ว่าใครไปหรือใครไม่ไป ตอนนี้มีแต่การเดาการอนุมานข่าวลือเกิดขึ้นสารพัดเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเราจะพูดถึงข่าวเรื่องการโยกย้ายพรรคการยุบพรรคการรวมพรรคให้พูดว่าข่าวตอนนี้ปรากฏว่า
ครับ อื
ต้องขีดคำว่าตอนนี้
ตอนนี้ปรากฏว่าใช่ไหม
ใช่ เพราะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับฟุตบอลนาทีสุดท้ายที่สามารถพลิกได้ค่ะ
โอ้แต่แปลกใจตรงที่ว่าข่าวสื่อนั้นไม่รู้สีบขนาดไหนเนี่ยชัดเลยว่า confirm ว่าคุณธรรมนัสเนี่ยไปเพื่อไทยแน่นอนแล้วอยู่ระหว่างเตรียมเอกสารด้วย
ก็นิยามของพวกสื่อเขาบอกว่าอะไร
ครับ
ข่าวลือคือความจริงที่มาก่อนเวลาเขาเขานิยามกันว่าอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนหลังจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่เราสองคนต้องระมัดระวังตอบพูดเสมอว่าข่าวที่ปรากฏในเวลานี้
ใช่ฮะความจริงมาก่อนเวลาอืม อืม ครับ อืม
นะคะ ถ้ามันไม่เป็นจริงมาว่าเราไม่ได้เพราะว่าเรากำลังรายงานเวลานี้แต่ถ้าเวลาโน้นมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็รายงานให้ทราบว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะ
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะฮะยังไงก็ยังไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่คุณชลน่านเนี่ยยืนยันว่าธรรมนัสไม่เคยพูดเองนะว่าจะมาเพื่อไทยเขาบอกว่าต้องฟังเสียงประชาชน
อันนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นคำที่ถนัดกันทุกอย่างแต่คำนี้นะตอบมีคนเขาเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า
ครับ
เวลาคนพูดคำว่าประชาชนเนี่ย
อืม
ใครคือประชาชน เพราะหลายครั้งเวลาที่ฝ่ายที่เขาเรียกตัวเขาเองประชาธิปไตยเนี่ยเขาพูดถึงประชาชนเนี่ยนะตอบ
อืม
ไม่รวมถึงเราด้วยนะคะ
อืม
เราไม่ใช่ประชาชนนะ
อ่า
เราคงเป็นหมาในสายตาเขาอะนะคะเพราะก็พูดถึงประชาชนคือต้องฟังเสียงพวกเขาอะ
นี่ขนาดนักข่าวไปขยี้ถามนะฮะร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยคนนี้นะแกก็ตอบบอกว่าแค่บอกว่าฝนยังไม่ตกอย่าเพิ่งกางร่ม นะ เหมือนกันไหม
แต่อย่างน้อยที่สุดก็ต้องเตรียมร่มออกจากบ้านค่ะ อาถูกไหมตอบ
จริงจริง
คือถ้าเราจะมีร่มไว้กลางเมื่อฝนตกเราต้องเตรียมร่มออกจากบ้านถ้าเราไม่เตรียมร่มออกจากบ้านแล้วจะเอาร่มที่ไหนมากางล่ะคะ
อืม ใช่ เออ
งั้นตอนนี้เนี่ยฝนยังไม่ตกยังไม่กางร่มแต่พี่ว่ามือเขาถือร่มแล้วล่ะ
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกจะกางไม่ได้ค่ะ
โอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้ติดตามเรื่องดีมากกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
เรื่องดีมาก
กลับมาคุยกันที่พรรคเพื่อไทยกันต่อนะครับเมื่อวานเราเห็นความเคลื่อนไหวแล้วที่จ่านิวนะครับจ่านิวเนี่ยนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับที่ออกมาประกาศตัวว่าจะเข้าสู่สมาชิกของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีการต้อนรับขับสู้กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเขาก็ให้เหตุผลบอกว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะมาดึงกลุ่มวัยรุ่นจนเกิดคำว่าแลนด์สไลด์ให้แก่พรรคได้อาจารย์เชื่อไหมว่าว่าเป็นอย่างนั้นได้
เขาย่อมเพิ่มคะแนนให้ได้ส่วนหนึ่ง
อืม
เพราะจริงๆแล้วอย่าลืมนะพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีพรรคพลังประชารัฐก็ดีพรรคเพื่อไทยก็ดี เป็นพรรคของคนที่สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ ใช่ไหมคะเมื่อเทียบกับพรรคก้าวไกลพรรคนั้นเนี่ยเขามีพวกวัยรุ่นอยู่เยอะก็พูดง่ายๆว่าคะแนนของ Gen Y Gen Z เนี่ยทางด้านก้าวไกลดึงได้ง่ายกว่าแต่พรรคที่พี่พูดไปเนี่ยพลังประชารัฐก็ดีประชาธิปัตย์ก็ดีเพื่อไทยก็ดีดึง Gen Y Gen Z ยากนะ
ครับ
การที่มีจ่านิวมาอย่างน้อยที่สุดพี่ว่าคะแนน Gen Y Gen Z ก็ต้องมาบ้างล่ะเพราะว่าพี่เชื่อว่า Gen Y Gen Z ที่นิยมจ่านิวต้องมีอ่ะ
อืม
เขาทำกิจกรรมมาจนป่านนี้แล้วเขาจะไม่มีแฟนคลับเขาบ้างเลยเหรอต้องมีอยู่แล้ว
อืม เท่าที่ผมติดตามเขาเนี่ยนะตั้งแต่ตอนที่เคย เคยร่วมงานกันงานสังคมอะนะเคยกินข้าวร่วมโต๊ะกันอะไรกันทีแรกก็ตกใจเอ๊ะทำไมถึงได้มาสมัครพรรคเพื่อไทยไม่คิดจะไปก้าวไกลนะเพราะว่าเท่าที่เคยคุยกันส่วนตัวเนี่ยไม่คือทีแรกผมก็จำไม่ได้นะเดี๋ยวจ่านิวเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยนะ
เขาเรียบร้อยมากพี่เห็นทรงผมเขาทีแรกพี่ยังนึกว่าไม่ใช่เขาเลย
ใช่
หนึ่งน้ำหนักเขาลดลง
อ่าลดลงเยอะเลยแหละ
สองผมเขาเรียบร้อยขึ้นนะคะมันก็ดูเป็นผู้ใหญ่อะว่างั้นนะครับแต่ว่าทีนี้ในแง่ของอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะนะครับ
ครับ อืมอืมอืม อืม
ก็น่าจะดึงคะแนนได้ส่วนหนึ่งครับ
อืม
แต่จะแลนสไลด์หรือเปล่าเนี่ยต้องอ่านบทความพี่เปลววันนี้นะคะ พี่เปลวเปลี่ยนจากคำว่าแลนสไลด์เป็นลื่นไถลนะคะ
คิดว่าเขาจะลื่นไถลได้เหรอ
มันก็มีหลายเรื่องนะ ถามว่าภูมิใจไทยดึงคะแนนเขาได้ไหม
อืมได้
อ่า
ได้มากด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าลุงตู่กับลุงป้อมมีภาพประสานสามัคคีชัดเจนกว่านี้
ครับ
แล้วขยันลงพื้นที่ขนาดนี้
อืม
มีโครงการต่างๆนานาอย่างนี้ ต๊อบคิดว่า คะแนนจะไม่มาตรงนี้บ้างเหรอ
อืม
เวลาที่เหลือร้อยแปดสิบเอ้ยมันไม่ถึงร้อยแปดสิบวันแล้วนะ ต๊อบคิดว่ายังจะไม่มีเลือดไหลออกอีกหรอคะ
อืม
พี่ว่ามีแน่นอน
อย่างนั้นแล้วก็เวลคัมแล้วกันนะครับสำหรับจ่านิวนะที่เข้าสู่พรรคเพื่อไทยได้แล้วคุณหมอก็ชลน่านก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะ <laughs> ก็ไม่เหนือความคาดหมายนะฮะอาจารย์นิวก็ถือว่าเป็นนักเคลื่อนไหวคนหนึ่งที่ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะร่วมดันให้เพื่อไทยชนะแบบแลนด์สไลด์ได้หรือเปล่าหรือจะลื่นไถล
บทบาทเขาก็โดดเด่นไม่น้อยนะตอนเขาเคลื่อนไหวอะ
ครับแต่ผม confirm ว่าเขาเป็นคนเรียบร้อยจริงๆฮะ
จริง
อ่านะท่านผู้ชมครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยถั่งเช่าคอดี้เชนกับอาจารย์เสรีครับ
แม้ว่าเวลาจะแปรเปลี่ยนไปอายุจะมากขึ้นแต่ความแข็งแรงนั้นเราจะไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะเราต้องดูแลตัวเราเองตลอดเวลานะคะก็คือกินอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายหลับให้สบายแล้วก็นี่เลยค่ะนะคะ Cordy Change วันละเม็ดค่ะสำหรับ Cordy Change เราขายตามปกติแล้วเนี่ยนะคะ สองพันห้าร้อย บาทต่อกล่อง แต่วันนี้สามกล่องนี่เอาไปเลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย จาก สองพันห้าร้อย เพียง หนึ่งพันแปดร้อย กินได้สามเดือนตกวันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะโทรกันเข้ามาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า นะคะ รีบโทรกันเข้ามานะคะหรือไม่งั้นก็สแกน คิว อาร์ Code ตามหน้าจอนี้ส่งฟรีและมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
วันนี้คอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาเยอะมากเลยนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับทุกแอปพลิเคชันรวมถึงทาง Facebook YouTube ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการเรื่องลับมากแล้วเราจะกลับมาเจอกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงโดยประมาณทาง TopNews แห่งนี้อีกหนึ่งช่องทางฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยที่ YouTube เรื่องลับมาก Official รวมถึง Facebook Page เรื่องลับมากครับวันนี้อาจารย์เสรีวงษ์มณฑาผมต๊อบพุทธินันท์นาหิมพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรื่องลับมาก
No censor.